ดูบรรยากาศในตลาดทองคำนะฮะช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง
ครับ อือฮึ
รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์สำหรับการเข้าเก็งกำไรในช่วงนี้
ครับ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ บริษัท YLG Bullion International จำกัดขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
ครับสวัสดีครับ
สัญญาณอาจจะติดขัดอยู่เล็กน้อยไม่
ครับ
สวัสดีค่ะคุณสุรภาสวัสดีค่ะคุณสุภชัยค่ะ
เป็นไรนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะลอง ต่อสายอีกครั้งออกมาแล้วนะฮะคุณเบญจมาได้ยินชัดเจนไหมครับ
อ่า
ได้ยินชัดเจนค่ะ
อ่าครับ
ครับครับแหมคุณบุญจมาครับสองสามวันทำการที่ผ่านมาดูเหมือนราคาทองคำเนี่ยชักเริ่มตันๆเข้าแล้วเนี่ยฮะดูเหมือนจะมีการย่อตัวลงมาเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นการย่อตัวระยะสั้นเพื่อไปต่อหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการซึมลงระยะยาวครับ
เออเป็นการพักตัวนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่ทองคำเขาจะปรับตัวขึ้นต่อค่ะเพียงแต่ว่าเราก็วางใจไม่ได้นะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
โดยรวมต้องบอกก่อนว่าทองเนี่ยขึ้นรวดเดียวเลยนะคะ หลังจากการประชุมเสร็จเสร็จสิ้นนะคะ
อือฮึ ครับ
จากตรงนั้นบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
อือฮึ
ทองคำขึ้นแล้วก็ปิดบวก เจ็ด วันทำการติดต่อกัน บวกมาประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ
ครับอือฮึ
เพราะฉะนั้นการพักตัวในทางเทคนิคแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายังทรงยังดีนะคะ มีการพักตัวแล้วก็ตราบใดที่เขายังสามารถยืนอยู่เหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ก็ยังมองว่าเป็นลักษณะของการปรับฐาน แล้วก็ยังมีโอกาสที่ทองคำเขาจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ
อืม
โดยรวมค่ะก็ต้องบอกว่าทองคำขึ้นมาแรงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เขาขึ้นมาทดสอบแนวต้าน ซึ่งถือว่าเป็นโซนแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ
อือฮึ
บริเวณดังกล่าวก็มีแรงขายลงมานะคะ ส่วนหนึ่งในทางเทคนิคเองทองคำช่วงที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปนะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นต่อนะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าออกมาดียกแผงเลยค่ะ
อืม
ซึ่งการแข็งค่าของดอลลาร์ก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการพักตัวลงมา ณ ขณะนี้เคลื่อนไหวอยู่ราว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ที อาร์ ค่ะ
อืมนะครับกลายเป็นว่าทองคำเนี่ยตอนนี้ลงอาจจะด้วยสองเหตุผลคือหนึ่งมันขึ้นมาแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและสองก็คืออาจจะเมื่อคืนนี้อาจจะมีเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่ากดดันอันนี้อาจจะเป็นสองประเด็นที่ทำให้ราคาเนี่ยอาจจะพักตัวในช่วงนี้
ถูกต้องค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของการพักตัวทางเทคนิคด้วยนะคะ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของดอลลาร์สหรัฐด้วย
อืม
แต่ถามว่าทองคำจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ
อืม ครับ
รวมถึงทองคำจะพักฐานมากน้อยแค่ไหนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากให้นักลงทุนติดตามต่อเนื่องคือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ
อืมครับ
และสิ่งที่เฟดจะตอบสนองต่อการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อ
อืม
นี่จะเป็นคีย์หลักที่จะส่งผลกับทองคำตลอดปีนี้จนถึงปีหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเงินเฟ้อมา นักลงทุนเริ่มเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อชัดเจนในช่วงสองสัปดาห์นี้ค่ะบวกรวมกับการที่เฟดเองก็ยังแสดงจุดยืนว่าเขาจะใช้ความอดทนในการขึ้นดอกเบี้ยยังไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยปัจจัยเหล่านี้เองทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะคะแต่วันถ้าหากว่าธนาคารกลางสหรัฐเริ่มไม่อยู่เฉยนะคะเริ่มกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นมีการเปลี่ยนท่าทีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะส่งสัญญาณนะคะว่าเขาอาจจะมีการขยับเรื่องของดอกเบี้ยเร็วกว่าที่เคยประเมินไว้ตรงจุดนี้นักลงทุนยังต้องระมัดระวังแรงขายที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดทองคำเพราะฉะนั้นนี่คือคีย์หลักค่ะดังนั้นเบนมองว่าช่วงนี้ยังไงคะก็ยังต้องเล่นสั้นนะคะทองคำปรับตัวสูงขึ้นก็จริงทรงดีก็จริงนะคะแต่ว่าเน้นว่าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านก็ขายทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
การเข้าซื้อก็รอเขาย่อตัวลงมาอย่างฐานของวันนี้นะคะอยากให้จับตาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง โซนนี้เป็นโซนในการเข้าซื้อยกเว้นว่าถ้าคุณหลุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แนะนำว่าชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนหรืออาจจะต้อง stop loss นะคะเพื่อถอยจุดซื้อมายังในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม ค่ะอย่างวันนี้เองถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะคะ
ครับ
แล้วทองคำเองเขายังไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ได้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะถ้าผ่าน หนึ่งแปดหกสี่ ที่ทางทองจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถือต่อไปรอขายบริเวณไฮเดิมเมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ
อืมนะครับเอาละครับคุณเบญจมาครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเบญจมาครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณเบญจมามาอินจาก วาย แอล จี Bullion International นะฮะเป็นอย่างไรครับคุณสุภชัยทองคำในช่วงนี้
ครับ ก็พักรอพักตัวก่อนหลังจากขึ้นมาแรงแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกันเพราะว่ามีปัจจัยสนับสนุนคือตัวเลขของเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็หมายถึงว่าโอกาสในของการปรับอัตราดอกเบี้ยอาจจะช้าไปกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
อืม แบบนี้ถ้าคุณสุภชัยจะซื้อไปกำนันไข่นี่ก็อาจจะต้องรอ
อ่า
อีกสักช่วงหนึ่งถูกไหมฮะ
อ่าต้องรอให้ย่อสักนิดหนึ่งนะฮะก็ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ได้ยิ่งดีเลยนะฮะจะเป็นในแง่ของราคาที่ถูกนิดหนึ่งนะครับ
แหมผมอาจจะต้องใช้คำว่าถ้าคุณสุประชัยจะซื้อไปกำนันเพื่อรับขวัญใคร
อืม อืม อ่า
อะไรแบบนี้
อ่าอ่าเออเออใช่
ได้ไหมฮะ
อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่นะฮะเพื่อไปนะ
รับขวัญ
<laughs> อ่า
ลูกเด็กเล็กแดง
อ่า
ลูกหลาน
อ่านะฮะ
ที่บ้านเกิด
อ่านะครับก็เป็น
ในลักษณะนั้น
ครับ
เอาละครับพักสักครู่
ฮะ
และเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงพิเศษเป็นช่วงที่สองของรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดครับ
ครับ